ท่านผู้ชมครับ ดูที่หน้าจอผมตอนนี้นะครับ อ่ะ ผมไม่กล้าอัดในคอมเดี๋ยวมันจะหน่วงไปกว่านี้ คือเปิดมาเนี่ย นี่นะครับ แดดกินไป แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ไอ้ยะ
แล้วก็ซี พี ยู โอ้โห นี่ครับ ดูครับ เก้าสิบเจ็ด แปดสิบแปด แล้วผมอ่ะจะเอาคลิปนี้มาตัดในนี้ เนี่ย ไอเว็บเนี่ย เนี่ย แต่ว่าประเด็นคืออะไรรู้ไหม เดี๋ยวผมลากไปให้ดู แบบนี้ เดี๋ยวดูนะฮะ นี่มัน มันบอกว่าอะไรรู้ไหม เดี๋ยวผู้ชมลองอ่านดู You media could be import ก็คือเขาบอกว่า อ่าสรุปง่ายๆนะ เขาบอกว่าวิดีโอห้ามเกิน สี่ กิก ซึ่ง <laughs> ท่านผู้ชมดูขนาดวิดีโอผม โฟกัสหน่อย เราจะทำให้วิดีโอโฟกัส นี่นะครับ สี่จุดสี่ห้า กิก ซึ่งมันเลยไป สี่ร้อยห้าสิบ เมก ใช่ครับ แล้วคืออะไรรู้ไหม คือผมจะทำให้คลิปมันสั้นลง แล้วไอสิ่งที่มันทำมาได้ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือผมต้องรออีกนานแค่ไหนวะเนี่ย ใช่ไหม ผมต้องรออีก ผมน่าจะต้องรออีกเป็นชาติเลยแหละครับ กว่าจะตัดเสร็จ เออ เจริญ